ไม่ข้ามครับ กันใหญ่แล้วครับ เอามินตาจีชี้ใส่แล้วครับ เอาขึ้นเตะใส่เลยครับ มา ของขึ้นแล้วครับ มินตาจีเหมือนคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ โกเปิดซ้าย ยังอยู่ครับมินตาจีโมงติดเกี่ยวส้นครับ เดี่ยวสแกงามเอ้าติดเกี่ยวครับ ชงห่าง พิงเน็ตวิทย์ยังเปิดได้ครับ มินตาจีเกี่ยวได้ครับ โอ้โหเสียงเฮฮากันลั่นสนามครับมินตาจีเปิดเข่าซ้ายครับ ยังข้ามได้ครับ เดี่ยวสแกงามติดเกี่ยวอีกแล้วครับโกะชงสวย โอ้โหดูกองต่อเก้ามินตาจีเสิร์ฟพิงเน็ตวิทย์ยังเปิดได้ครับ แต่ยอดยอดครับโกะเปิดหลังเท้าไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง มินตาจีเสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โหลงสวยงามครับ พลิกเน็ตอีกแล้วครับโอ้โห พลิกเน็ตอีกแล้วครับยังเปิดได้ครับ ติดเกี่ยว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คู่เอกของค่ำคืนนี้ครับวิทย์ปืนใหญ่ ปักทอบอเดี่ยวสแกงามครับเจอกับมินตาจีกับเจ้าโก้ครับ อดีตทีมชาติ ของเมียนมาครับ ศูนย์ต่อศูนย์วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ เสิร์ฟลูกแรกพลิกเน็ตมินตาจีเปิดได้สวยครับ โอ้โห ลูกแรก ฮะ กรรมการมองว่ามินตาจีฟาวครับ จังหวะเปิดลูกแรกน่าจะโดนตัวครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ลูกลงสวยงามครับ สองต่อศูนย์ครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟแข่งขันกันที่สิบห้าแต้มนะครับ โจโก้เปิดได้ชงสวยงามครับ โอ้โหดูเสียงท่านผู้ชมครับ ขึ้นฟาดได้ครับ โอ้โห หนึ่งต่อสองครับมินตาจีเสิร์ฟ มินตาจีขึ้นเตะมาปักทอบอเปิดได้สวยครับ สองต่อหนึ่งครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ โอ้โดนแถบขาวไม่ข้ามครับ มินตาจีเสิร์ฟครับหนึ่งต่อสอง โอ้ขึ้นเตะลูกนี้ไม่ข้ามครับ เสิร์ฟ โกะเปิดได้ครับ ชงค่อนข้างห่าง จะเตะได้ดีครับ หนึ่งต่อสองครับ มินตาจีเสิร์ฟ ลุกออกครับ สองต่อหนึ่งวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟลงเส้นสวยงามครับไล่สายสุดครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟสามต่อหนึ่งครับแข่งขันกันที่สิบห้าแต้ม วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ มินตาจีเปิดไม่ดีครับ ว้าวลูกนี้มินตาจี สี่ต่อหนึ่งครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ยังอยู่ แปรหยอดครับปักเปิดหลังเท้า มาดูเจ้าเดี่ยวสแกนงานไว้ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหลูกนี้ หนึ่งต่อสี่มินตาจีเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาวิทย์ปืนใหญ่เปิดได้ชงสวยครับ เดี่ยวสแกนงามเตะดีครับ สี่ต่อหนึ่งครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟข้ามแล้วครับโกะเปิดซ้าย ชงสวยมากครับ โอ้โหลูกนี้ฝั่งหน้าเน็ตครับ หนึ่งต่อสี่มินตาจีเสิร์ฟ ยังไม่ข้ามครับ สี่ต่อหนึ่งครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ อือหือเสิร์ฟเข้ากลางสวยครับ ห้าต่อหนึ่งครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ มินตาจีเปิดหัวโอ้โหหลุดออกหลังไปเลยครับ หกต่อหนึ่งครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ มินตาจีก้มเปิดหัวไม่ดีครับโอ้โหวิทย์ปืนใหญ่ออกลูกเสิร์ฟได้ดีครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ หนึ่งต่อเจ็ด มินตาจีเสิร์ฟข้ามแล้วครับโอ้โหปักเปิดสบายครับ อย่างนี้ไม่เหลือครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ยอดครับโกะเปิดหลังเท้าชงซ้ายครับ หนึ่งต่อเจ็ด มินตาจีเสิร์ฟ หลุดออกไปเยอะครับ เจ็ดต่อหนึ่งวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ไล่ซ้ายครับโอ้โหไล่ซ้ายดีมากครับ แปดต่อหนึ่งวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตลงสวยงามครับ เก้าต่อหนึ่ง วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ โกเปิดซ้าย ยังอยู่ครับมินตาจีโมงติดเกี่ยวส้นครับ เดี่ยวสแกงามเอ้าติดเกี่ยวครับ ชนห่าง โอ้โห หนึ่งต่อเก้ามินตาจีเสิร์ฟ พลิกเน็ตวิทย์ยังเปิดได้ครับ มินตาจีเกี่ยวได้ครับ โอ้โหเสียงเฮฮากันลั่นสนามครับ สองต่อเก้ามินตาจีเสิร์ฟ เตะลูกนี้พลาดครับเก้าต่อสอง มินตาจีเปิดเข่าซ้ายครับ ยังข้ามได้ครับ เดี่ยวสแกงาม ตีดเกี่ยวอีกแล้วครับโกะชงสวย โอ้โหดูกองเชียร์ครับ มินตาจีเสิร์ฟครับ สองต่อเก้า เอาแล้วครับ สามต่อเก้าครับมินตาจีเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เก้าต่อสามวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สามต่อเก้ามินตาจีเสิร์ฟพลิกเน็ตวิทย์ยังเปิดได้ครับ แต่หยอดโอ้โห ถ้าเตะมายาวๆนี้มีสิทธิ์ติดเกี่ยวครับจังหวะชงลูกนี้ค่อนข้างห่างครับ เก้าต่อสามวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟหยอดครับโกเปิดหลังเท้าไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง ยังเตะได้ครับ สามต่อเก้า มินตาจีเสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โหลงสวยงามครับ มินตาจีเสิร์ฟสี่ต่อเก้า พลิกเน็ตอีกแล้วครับ โอ้โห ห้าต่อเก้าครับมินตาจีเสิร์ฟ พลิกเน็ตอีกแล้วครับยังเปิดได้ครับ ติดเกี่ยว โอ้โห เฮฮากันใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ หกต่อเก้าครับ มินตาจีเสิร์ฟ วิทย์เปิดได้ครับ มินตาจีฟ้องว่าลูกตกพื้นครับ กรรมการบอกไม่เสียครับ เก้าต่อหกวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ลุกออกครับ หกต่อเก้า ลูก กรรมการตัดสินว่าลงครับ เสียงร้องข้างสนามบอกจ้าเดจ้าเดครับแปลว่าลงครับ เอาละครับเริ่มมีประท้วงกันแล้วครับ อ่ะมาชมเกมสนุกสนุกกันต่อครับ seven nine เจ็ดต่อเก้า ไม่ข้ามครับ ปืนใหญ่เสิร์ฟ ลูกออกครับ มินตาจีเสิร์ฟ เดี่ยวสแกงามเปิดได้สวยครับ เก้าต่อเจ็ดวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ เข้ากลางยังอยู่ แต่ไม่ข้ามครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อสิบ วิทย์ปืนใหญ่เปิดได้ครับขอชงเองครับ สิบต่อเจ็ดวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ หยอดครับ เจ้าโกะแตกครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ มินตาจีเปิดได้สวยครับ เฮ้ยยังอยู่ กรรมการตัดสินว่าโดนขาคู่ครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด ปักทบเปิดได้สวย ปืนใหญ่เสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อเจ็ด ไม่ข้ามอีกแล้วครับ เจ็ด ต่อสิบเอ็ด มินตาจีเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ มินตาจีเปิดได้สวยครับ ชงห่างครับ ปักทบเกี่ยว มีเกี่ยวเหมือนกันครับปักทบครับ สิบสองต่อเจ็ด วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟหยอดครับโอ้โหนิดเดียวครับ เจ็ดต่อสิบสองมินตาจีเสิร์ฟ ปักทบเปิดได้สวยครับ เดี่ยวสแกงามเตะดีครับ <laughs> ปักทบเริ่มมีเสียงแล้วครับ สิบสองต่อเจ็ดวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ยังชงหลังเท้าได้ครับ เจ็ดต่อสิบสอง วิทย์ปืนใหญ่เปิดสบายครับ สิบสองต่อเจ็ด วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ ลูกออกไปเยอะครับ เจ็ดต่อสิบสอง วิทย์เปิดซ้าย ปักทบชงได้สวยครับ สิบสองต่อเจ็ด เสิร์ฟข้ามแล้วครับ โกชงล้น ยังตามไปเวอร์ได้ครับ เจ็ดต่อสิบสองมินตาจีเสิร์ฟ ลูกออกไปไกลครับ สิบสองต่อเจ็ด มินตาจีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ โกยังชงได้สวยครับ เจ็ดต่อสิบสองมินตาจีเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับมินตาจีเสิร์ฟเสียค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ครับ สิบสองต่อเจ็ด วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ โกเปิดสวยครับ โอ้อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เจ็ดต่อสิบสองมินตาจีเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ สิบสองต่อเจ็ด โกโดดเปิดได้ครับ โอ้ยมินตาจีล้มครับ โอ้ลูกนี้เจ้าโกชงฉีกเกินครับ สิบสามต่อเจ็ด แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟครับสิบสามต่อเจ็ด ไม่ข้ามครับ มินตาจีเสิร์ฟครับ เจ็ดต่อสิบสามเสิร์ฟท็อปครับ เล่นไว้ก่อนครับ อะไรครับ เหมือนตกลงกันว่ายังไงครับ ให้เสิร์ฟเต็มรอบอย่างเดียวหรือเปล่าครับมีปัญหากันอีกแล้วครับ โอเคครับสรุปเสิร์ฟ topspin ได้ครับ คือเป็นเหลี่ยมที่ตกลงกันนะครับว่า ถ้ามินตาจีขึ้นฟาดห้ามเข้าไปในเส้นนะครับแต่ว่า ถ้าจังหวะเสิร์ฟ topspin เนี่ยสามารถก้าวเข้าไปได้ครับ ก้าวเข้าไปได้ก้าวหนึ่งครับ สิบสามต่อแปด วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ เข้ากลางครับเจ้าโก้เปิดไม่ดีครับยังชงได้ โอ้โหลูกนี้ทุ่มสุดตัวครับ มินตาจีเสิร์ฟ แปดต่อสิบสามวิทย์เปิดได้สวยครับ ชงห่าง แต่ยอดมินตาจีเปิด ซันแบ็กติดเกี่ยวครับ ล้นครับมินตาจีหยอด ลูกลงครับ มินตาจีเสิร์ฟ เก้าต่อสิบสาม หยอดครับปักทบเปิดหลังเท้าเดี่ยวสแกงามลากเอง ติดเกี่ยวโดนตัวครับเสียครับ เฮ้ย โดนตัวครับลูกนี้โดนตัวเห็นเห็นครับ ลูกนี้โดนตัวครับ เป็นวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟครับสิบสามต่อเก้า ยอด ไม่ข้ามครับ เออมิตาจีเดินมายั่วแล้วครับ <laughs> โอ้โหถูกใจกันใหญ่แล้วครับ เอามิตาจีชี้ใส่แล้วครับ เอาขึ้นเตะใส่เลยครับมา ของขึ้นแล้วครับ มินตาจีเหมือนคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ สิบสี่ต่อเก้า วิทย์ปืนใหญ่จี้มินตาจีหรือเปล่าจี้เลยครับ จบเกมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ โอ้โห มินตาจีไม่รับคำขอโทษเลยครับ ผมขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ